ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับตอนนี้เกม Minecraft นะครับ ตอนนี้เราก็มาเอาชีวิตรอดกันใน part ที่สองนั่นเองอ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ แล้วก็สภาพเลือดนี่ก็ผมพร้อมที่จะไปตายแล้วนะครับ ก็คือเลือดเหลือขนาดนี้ก็คงต้องตายแล้วแหละ ไปข้างนอกโอ้แดดส่องสว่างเลย โอ้ อ่ะ มาฆ่าฉันเลย มาฆ่าฉันเลย ฉันยอมไม่ฆ่าแล้ว เออโอเคเลย ตอนนี้เราก็ประสบปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ประมาณว่าสเกลขี่ม้ายังอยู่ แล้วก็มันยังใส่หมวกอีก อ่า ตอนนี้ก็ monster ทั้งหลายแหละก็น่าจะตายกันเกลื่อนกลาดแล้วนะ ก็ยังมีแค่ซอมบี้ The Hulk ของเราที่ยังทนฟ้าทนฝนได้ โอเค ตอนนี้เราจะทำอะไรกันดี เราต้องเข้าบ้านก่อน มา อย่าเรียกว่าบ้านเลยดีกว่า เรียกว่าถ้ำลี้ภัย ตอนนี้เราก็ขุดเหมืองไปได้ลึกมากๆแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีทรัพยากรอะไรให้เราให้เราใช้เลยนะ ก็ยังมีแค่หินอย่างเดียว ส่วนเรื่องบ้านใหญ่ๆเราค่อยทำ ผมจะขอเคลียร์กับสเกลก่อน เอ้า ซอมบี้เมื่อกี้หายไปไหนอะโอเค ไม่เป็นไร มา มา ตายซะ นี่ โอ้โอ้ตีโดนมา อืมอืมทำไมมันตีแรงอย่างนี้เนี่ย โอ้แป๊บหนึ่งไม่รอดแน่เลย โอ้โอ้เกือบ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  ผมว่าเราต้องทำฟาร์มก่อนอะเราไม่มีข้าวกินเลย ไม่มีอาหารอะไรกินเลยตอนนี้ จากสภาพการตอนนี้แล้วก็น่าจะทำอะไรไม่ได้เลย จริงๆ ถ้าเรามีเหล็กนะ เราจะใช้ทำโล่ แล้วเราก็จะไปต่อกรมันได้ เหมือนว่าแครอทนั้นน่าจะหายไปแล้ว เดี๋ยวผมไปดูในเขตทะเลทรายก่อนว่ามันยังอยู่เปล่า ผมจะยัง ผมว่าทะเลทรายน่าจะยังอยู่นะ แมงมุมอ่ะ มีไหม ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ ไม่มีเลย มีแต่กระดูก เฮ้ย ก็ดีนะ เราจะได้ทำข้าวมาล่อวัว เราจะได้กินเนื้อ เนื้อปิ้งเนื้อย่าง เฮ้ย มีกระต่ายด้วย กระต่ายในทะเลทราย ทะเลทรายนี่ก็ไม่น่าจะมีอะไร โอ้โห แต่แถวบ้านเรามีอารักขาที่ไม่พร้อมจะสู้เนี่ย โอ้นู้นก็เป็นภูเขาน้ำสวย มีหมู มีวัว มีสรรพสัตว์ครบทุกอย่างเลยอะตอนนี้เราอยากได้แครอทมากเลยอะเราเสียดายแครอทที่มัน drop อะมันน่าจะโดน creeper ระเบิดแล้วทำลายไปแล้วแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราล่อได้แค่วัวก็เอาวัวมาก่อนก็ได้ ตอนนี้ผมพยายามวิ่งให้มันไกลๆบ้านนะ เพราะว่าเผื่อว่าเจ้าพวกนั้นมันจะหายไปนะครับ ตามหลักของ Minecraft แล้วที่ว่าถ้าเราเกินระยะห่างของมันนะ มันจะไม่คือ monster มันจะเริ่มไม่ทำงานมันก็จะหายไป อ่า ทีนี้เราก็เจอถ้ำอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะ มืดตื้อเลย โอ้ มืดจริงๆเนี่ย ไม่ได้เอาที่ขุดมาด้วย มีถ้ำด้วยอะแต่ว่ามันมืด ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเท่าไหร่ หรือเราจะเฉือนหมูตรงนี้ไปก่อนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาหมูตัวอื่นผสมพันธุ์ได้ เออ ก็ได้เนาะ มาหมูจ๋า มาขอเจือนสักหน่อย สักนิดนึง มา อ่ะขอหน่อยเออนี่ได้มาสองชิ้นสักสามตัวน่าจะอยู่รอดโอเค อ่า นี่ ได้เนื้อมาทำไมได้เนื้อได้เนื้อมาน้อยจังเอาตัวไหนดีตัวนี้ละกันเออ ไปไหนเรา เอาตัวนี้ตายตาย โอเคแค่หกชิ้นเออก็พออยู่ได้แหละ แต่ว่าเรารีบกลับบ้านเถอะเพราะว่าตอนนี้เรา น่าจะหาแหล่งน้ำทำฟาร์มได้แล้วผมว่าตอนนี้สเกลพวกนั้นก็น่าจะหายไปจากโลกใบนี้แล้ว นะขอให้หายไปเถอะที่จริงเราก็ฆ่าวัวได้นะแต่ว่าก็ฆ่าฆ่าไปดีไหม ไม่รู้เหมือนกันอยากจะฆ่าอยากจะได้เนื้อมากินนะอยากได้เนื้อเราบอกว่าเราอยากได้เนื้อเข้าใจไหม อืม ทำไมวัวมันถึกทนอย่างเงี้ยเนี่ย มานี่เออตายซะ ได้เนื้อมาสองชิ้น ตรงนี้มีหนึ่งตัวตรงนี้มีหนึ่งตัวไม่เป็นไรรู้สึกว่าเราจะเจอวัวแถวบ้านหนึ่งตัวนะเอ๊ะมามะมามะ นี่ นี่ โอเคได้หนังแล้วเรียบร้อยตรงนี้เป็นถ้ำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมหมู โอเคเรามีทรัพยากรอาหารเพียงพอแล้วไปรีบกลับบ้านเถอะก่อนที่มันจะมืดจะค่ำอีกเอ้ยม้าสเกล เฮ้ยเราขี่ได้ใช่ไหมพิสูจน์ดิ เฮ้ยตัวนั้นสเกล เออขี่ได้นี่ว่ะ เพราะว่าสเกลพวกนี้มันขี่มันเออมันมันขี่ได้ แต่ว่าเราต้องขี่ได้ดิถูกไหมนี่มี sugar cane ตรงนี้ด้วย ดีดีดีแต่ว่ามันจะกลางคืนอีกแล้วอะเรายังไม่มีเตียงนงเตียงนอนเลยเลยก่อนอื่นน่ะเราต้องหาทางทำฟาร์มให้ได้ก่อน ดวงอาทิตย์อยู่ไหนเนี่ย ก็ยังไม่ถึงกับใกล้ค่ำนะแต่ว่า ท้องฟ้ามันเริ่มครึมๆไงไม่รู้วัวอะไรแถวนี้เยอะอยู่แล้วล่ะแต่ว่าผมอยากหาแหล่งน้ำใกล้ๆ ตรงนี้น่าจะเคยเป็นแอ่งน้ำอ๋อไม่ใช่ตรงนี้มัน creeper ระเบิดโอเคสเกลพวกนี้ถือว่าหายไปแล้วเราว่าเราเคยมีถ่าน charcoal เยอะกว่านี้นะเดี๋ยวเราทำที่พรวนดินดีกว่าเราจะได้ไป เอ่อเรียกว่าไงทำฟาร์มผมอยากจะลองทำฟาร์มใต้ดินดูเอ้ยเราปักท็อตรอบๆบ้านก่อนดีกว่าน่าจะ น่าจะเป็นโอกาสดีตอนนี้ตอนนี้คือเราไม่พร้อมที่จะสู้อย่างจริงๆจังๆเลยเนี่ยคือเราออกไปสู้ตอนนี้ไม่แต่ตายกับตายแล้วก็ตายมีแหล่งน้ำใกล้บ้านละเจอแล้วมีเท่าไหร่ปักให้หมดเลย ตรงนี้เกิดใช่ไหมพยายามปักรอบๆบ้านเอาไว้นะ monster จะได้ไม่เกิดในรัศมีใกล้ๆบ้านเราตรงนี้มันร่มอะไรอะมีเมฆเหรอ เห็นมีเมฆเลยทีเนี้ยทะเลทรายเนี่ยตัวดีเลย ทั้งกว้างทั้งอะไร ส่วนม้าจ่าอย่าเพิ่งหายไปนะเดี๋ยวเรา จะ ขอทำการขี่เจ้าเป็นการพิเศษรอให้เราเจออานเจออะไรในเหมืองก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาขี่ปากสักขนาดเนี้ย เกิดได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเอาจริงๆแหล่งน้ำใกล้บ้านเราก็มีนะ ไม่เห็นต้องไปไหนไกลเลยโอเคมาสเกลคงไม่ มากัดเรานะมันมามันมันมาหาเรานี่คือไม่ได้จะมากัดเราใช่ไหม ม้ามันกัดไปที่ไหนเราโธ่คิดมากแถวนี้เป็นแม่น้ำนะลุ่มแม่น้ำไหนอ่าบรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะไม่มี monster อะไรใดๆทั้งสิ้นเรากำลังวางอาณาเขตอยู่ โอ้ Enderman เออไม่อยากยุ่งกับนายเลยโอ้ my god โอเคแมงมุมฆ่าได้อยู่ มา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เอ๊ะมันเราตายแน่นอนเออ โอเคเกือบตาย เฮ้ยแมงมุมยังเกิดได้อีกเนาะมันเกิดจากตรงไหนวะเนี่ยตรงนี้เหรอ อ่ะจะปักให้ อ่ะปักท็อตมันรอบบ้านนี่แหละ นี่ท็อตหมดแล้ว โอ้โหยเฮ้ยเกิดมายังไงวะเนี่ยประตูประตูบ้านประตูบ้านประตูบ้านโอ้ประตูบ้านก็โดนล้อม เอ้ยเดี๋ยวจะทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ยแต่ถ้าเราตายตรงนี้ก็ต้องวิ่งอ้อมไปเจอซอมบี้เนี่ยมา มา มามา อืม เฮ้ยตายดิตายดิตายตาย โอเคตายหนึ่งตัวโอ๊ยไม่อยากตายไม่อยากตายอย่า อย่า อย่า เอ้ย creeper อย่ามา โอเคโอ้โหโอ้ เฮ้ยถ้าเราตายตรงนี้จะ โอ้โอ้อย่าอย่านะอย่านะโอ้อย่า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 เข้ามาเราฟันอ่ะเออฟันยิกยิกยิกเลย นี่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 อย่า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 โอเคโอ้โห โอ้อย่างนี้ก็สู้ได้เหรอผมว่าผมทำประตูทางเข้าบ้านใหม่ๆดีกว่า เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่าอย่าขอร้อง โอ้ยรอดตายแล้วเหรออุ้ยได้เนื้อขอกินหน่อยนะ อืม อืมอิ่มเลยรอบนี้เลือดพุดพาดพุดพาดเลยตอนนี้เรามีใยทั้งหมดสองเส้นถ้าเราทำเบ็ดตกปลาเราก็จะมีอาหารกินใช่ไหม แต่ว่า เราว่าเราเก็บไว้ดีกว่าเออตอนนี้ monster ก็เกิดน้อยลง เกิดน้อยลงจนถึงขั้นแทบจะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวสเกลสเกลคงไม่เห็นเรานะผมว่าถ้าเราทำ ป้อมปราการก็ดีเหมือนกันนะม้าม้าซอมบี้แล้วก็มี The Hulk ตรงนั้น มา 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 มาเออขึ้นไม่ได้ใช่ไหมรู้พวกแกโอ้ไม่ฉลาดเอาซะเลยนี่ตายนี่ นี่มาตาย โอเคตายหมดแล้วแม่มดนี่ก็จ้องซะแบบบ้านะคืนนี้ทำอะไรไม่ได้อีกแล้วแต่ว่าเราต้องไปรีบไปตัดไม้เพิ่มเพราะรู้สึกว่าทรัพยากรไม้จะ เริ่มใกล้เกลี้ยงขึ้นยังไงก็ไม่รู้ไม่อยากถึงขั้นต้องเอาไม้ <laughs> ต้องเอาไม้ดิบมาย่างเนื้อนะตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นอกจากเราต้องรอให้เช้าอย่างเดียวในระหว่างนี้เราก็มาขุดเหมืองกันดีกว่าเผื่อเจออะไรดีๆนี่ผมได้ทำเป็นทางขั้นบันไดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดินเวลาเดินจะได้ไม่จะได้ไม่ต้องโดดๆขึ้นให้เสียพลังงาน อย่างน้อยไม่น่าจะมีทรัพยากรอะไรบ้างนะ เราขุดลึกไปสักขนาดนี้เนี่ย ขุดมาสัก วาย สี่สิบแปด แล้วเนี่ย มันลึกตรงไหนเนี่ย อย่างน้อยมีถ่านอะไรให้ใช้ก็ยังดีอ่ะ ไม่ต้องไปตัดไม้มาเผาถ่าน โอเคครับ นี่ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ แต่ว่าฝนตกเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ดีอย่างที่รอบนี้ซอมบี้น้อยเพราะว่าเราปักท็อตไปรอบๆ ตอนนี้เราก็เจอทรัพยากรถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นการดีที่เราจะออกไปทำฟาร์มข้างนอก หวังว่าคงไม่เจออะไรก่อนนะ ตอนนี้ผมเป็นกังวลว่าผมอาจจะเจอพยันตรายที่มาดักรอเราไว้ ไม่ว่าจะเป็นแมงมุมหรืออะไรก็ตามแต่ที่ทนแดดทนฝน รู้สึกว่าม้าสเกลก็จะเยอะๆเนาะ เยอะจนผมเลือกได้แล้ว โอเค monster ถือว่าเคลียร์ โหบรรยากาศนี่ฝนตกแต่ไม่เห็นเม็ดฝนนี่นะ ก็ดีไม่เกะกะตาด้วย เออ ตอนนี้เหมือนผมจะเจอแหล่งน้ำใกล้ๆนะ ใกล้ตัวแบบใกล้สุดๆนี่ไง เราใช้ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำก่อน เราจะตรงนี้เป็นที่ทำฟาร์มของเรา ทำไมเราถึงไม่เอาที่ขุดดินมาเนี่ย โอเค เราน่าจะพอทำฟาร์มเล็กๆแล้วละ มา จึบ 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 บางที auto jump ก็เป็นอะไรที่น่ารำคาญเหมือนกันนะ คือแบบขุดๆอยู่เด้งแล้วก็กระโดดมาเหยียบดินหญ้าอะไรเงี้ย เสียเลย เราก็น่าจะทำฟาร์มขนาดย่อมย่อมยาวๆแล้วแหละ นี่ฟาร์มเราอาจจะยังดูไม่เป็นฟาร์มนะ มันอาจจะดูเป็นเรียกว่าไง หญ้าริมน้ำ หญ้าแพรกริมน้ำอะไรเงี้ย มาเรามีทั้งหมดสามสิบเก้าเม็ด หว่านให้หมดเลย โอ้ย auto jump เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลย พูดเลย โอ้เห็นมันอ๋อพยายามกด แล้วก็กด shift ดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวใช้ bone meal แวบเรียบร้อยแล้ว หว่านข้าวเรียกวัวก่อน จึ๊บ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 นี่ อ่า พลิ้วไหวตามสายลม อ่า จึ๊บ นี่ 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 แค่นี้ก็น่าจะล่อวัวได้สักตัวสองตัว โอเค ได้ ได้ ได้สองตัวก็ยังโอเคแหละ อ้าย เลิก auto jump สักที ปิด auto jump ได้ไหม อยากจะทำบ้านทรายทองจริงเลยเนี่ย มีทรายเยอะเหลือเกิน ตอนนี้เรายังทำตรงนี้เป็นฟาร์มชั่วคราวไปก่อน ถ้าจะยังไม่ทำฟาร์มจริงๆจังๆแบบฟาร์มใหญ่ๆ น่าจะยังไม่รีบทำ เหมือนว่าเราจะเก็บอ้อยไว้ในคลังนะ เดี๋ยวเอาออกมาปลูกดีกว่า ฝนตกเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญมากใน Minecraft นะ เพราะว่าไม่ได้รำคาญเม็ดฝนนะ รำคาญที่แบบว่าซอมบี้มันไม่ตาย เพราะว่าผมเจอแอ่งน้ำที่แบบมันใกล้มากๆเลยอะ ใกล้แบบไม่รู้จะใกล้ไปไหน มันมี อ๋อ มีแอ่งตรงนี้อีกหนึ่งแอ่ง ตรงนี้มาเป็นถ้ำเลย ไว้แถวๆนี้แล้วกัน จึบ อ้าว จึบ นี่เรียบร้อยแล้ว นี่เราก็รอให้อ้อยโต ไป เราไปตัดไม้กันเถอะ เราจะต้องผสมพันธุ์วัว ผมว่าเราทำฟาร์มใต้ดินของเราก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้ทำ part นี้จะรีบเร่งทำอะไร ต้องรีบอย่างด่วนเลย ก่อนที่จะกลางค่ำกลางค่ำกลางคืน ผมไม่อยากจะทำบนพื้นทรายเลยมันไม่สวย เนี่ยเราจะใช้ตรงนี้ละกัน ตรงที่ creeper เคยระเบิดเอาไว้ สูงประมาณนี้วัวก็ไม่น่าจะออกมาได้ อยากทำเป็นพื้นที่กว้างๆหน่อยอ่ะ ให้วัวมันแบบพออยู่ได้ นี่คือวิธีการทำฟาร์มแบบเศรษฐกิจพอเพียง ไม่รู้จะพอเพียงไปไหน เดี๋ยวจะทำกำบังตรงนี้ไว้ไม่ให้วัวมัน เอ่อขึ้นมาได้ผมว่าฟาร์มใหญ่ประมาณนี้ก็น่าจะพอได้อยู่แหละแต่ถามว่าเราจะขึ้นมายังไงอ่าเป็นคำถามที่ดีมากถามเองตอบเองเราก็ทำบันไดสิครับมามีเท่าไหร่ก็ทำให้หมดเลยละกันตอนนี้ไม่ห่วงไม้ละแต่ว่าเราจะใช้แค่ขั้นเดียวพอ เราจะแปะแค่ตรงนี้แปะตรงเดียวพอ เพื่อที่จะจะทำให้เราเนี่ยขึ้นมาได้ตอนนี้เราน่าจะผสมพันธุ์ได้สักสามคู่น่าจะได้ลูกวัวมาอีกสามตัว เวลาเล่นเกมไปนี่ก็คิดเลขไปเนาะก็ดีๆจะสอบแพทหนึ่งอยู่แล้วมาวัวจ๋ามานี่ เดี๋ยวผมไปล่อวัวไกลๆตรงนู้นก่อนดีกว่าวัวมานี่ทำไมมีแค่สองสามโอ้มีสี่ตัว ขึ้นมาขึ้นมานี่ เดี๋ยวจะพาไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอกมามามานี่มานี่มานี่โอ้โห ได้มากกว่าที่คาดการเอาไว้อ้อได้พอดีเลยไม่แน่ใจนะว่าวัวต้องตามมาครบหกตัว นี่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 วัวตัวนั้นน่ะ เลิกเมินทีโอ้เดี๋ยวมาเอาที่หลังก็ได้ไหม ขึ้นมาเลยลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย ดีมากเลยอ่ะไปไปให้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 อีกตัวนึงอ่ะมาเร็วๆสิ เฮ้ยมืดแล้วนะเฮ้ยไม่ได้ตัดไม้เลยโอ้ตายตายตายมือทำฟาร์มมา มานี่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  เลิกสปินไลท์เราแล้วก็รีบเดินเดินมาซะเรามีเวลาไม่มากโหฟ้ามืดแล้วเร็วๆเข้า อ่ะตรงแสงนี่ก็คือเขตเราแล้วไม่ต้องกลัวอ่ะมาช่วย ลงมา เอาไปเลย มีตัวไหนผสมพันธุ์ไหม ไม่มีเหรอสงสัยจะมาช้าไปก็ภารกิจวันนี้ก็เสร็จลุล่วงไปแล้วนะสำหรับการผสมพันธุ์วัวของเราโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปนี้ก่อนละกันนะครับ ก็ part นี้เราก็ได้ทำการทำฟาร์มวัวแล้วก็ได้ขยายอาณาเขตของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนม้าก็มีให้ขับให้ขี่แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางกันในภายหน้า มา ตาย ตายเออตาย นี่ตีซอมบี้ก่อนช่วงท้ายเออ โอเคลูกวัวจ๋าอยู่ในนี้ดีๆนะลูกวัวสามตัวใช่ไหมโอเคเยี่ยมมากนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใช้แล้วนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
飽きるくらい雲数えたらまた遠くに流れてた追いかけて見つけたよ明日の夢二度と来ない今確かめて伝わった君の想いいつかきっと私もあげよう雲のようにそっとそっと前へ。